เรื่องนี้อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบข้อห้าสิบเก้าเป็นต้นไป เล่มที่ยี่สิบข้อห้าสิบเก้าพระผู้มีพระภาคกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือ เป็นเหตุให้กุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความประมาท เมื่อบุคคลประมาทแล้วอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และ กุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป ภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยัง ไม่เกิดเกิดขึ้น หรือเป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความไม่ประมาท ภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลไม่ประมาทแล้ว กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น ส่วนอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป เห็นเนาะ แค่ ความไม่ประมาทหรือความประมาท ธรรมะข้อเดียว ทำแบบหนึ่งปฏิบัติแบบหนึ่ง ได้อกุศล และทำให้กุศลเสื่อม เหตุอีกแบบหนึ่ง ได้กุศล อกุศลธรรมเสื่อมไป ทำแบบหนึ่งก็ได้อกุศล ส่วนกุศลกับเสื่อมนี่ นี่แล้วเห็นเนาะธรรมะข้อเดียว ถ้าปฏิบัติถูกทางก็ได้กุศลธรรม ถ้าปฏิบัติผิดทางก็ได้อกุศลธรรม หรืออีกอันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้ อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือเป็นเหตุให้กุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความเป็นผู้เกียจคร้าน ภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลเกียจคร้านแล้ว อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป ภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือเป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนการปรารภความเพียร ภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลเป็นผู้ปรารภความเพียร กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป นี่ เห็นเนาะขันเจ้าขยันปรารภความเพียรสิ่งที่จะได้มาก็คือ กุศลธรรมคือทำฝ่ายดีเจริญขึ้น แล้วทำให้อกุศลธรรมคือทำฝ่ายไม่ดีมันเสื่อมไป ตรงกันข้ามธรรมเจ้าขี้คร้าน ก็ได้แบบตรงกันข้ามคือกัน เมื่อขี้เกียจ อกุศลธรรมก็เจริญ กุศลธรรมที่เป็นธรรมฝ่ายดีก็เสื่อม นี่ หรืออีกอันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือเป็นเหตุให้กุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความเป็นผู้ไม่มีสัมปชัญญะ ภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลไม่มีสัมปชัญญะ อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น ส่วนกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป ภิกษุทั้งหลายเราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้ กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือเป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป เหมือนความเป็นผู้มีสัมปชัญญะ ภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคล มีสัมปชัญญะ กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น ส่วนอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป นี่ ใน แบบที่สามเห็นเหรอสัมปชัญญะคือความรู้ตัว ถ้าเรามีสัมปชัญญะคือความรู้ตัวหรือรู้สึกตัว ประโยชน์อย่างยิ่งใด อกุศลธรรมคือธรรมฝ่ายไม่ดีเสื่อมไป กุศลธรรมคือธรรมฝ่ายดีเจริญขึ้น เหมือนเดิมตรงกันข้ามถ้าบ่มีสัมปชัญญะบ่มีความหูโต สิ่งที่เราจะได้คืออกุศลธรรมเจริญ ส่วนกุศลธรรมคือธรรมฝ่ายดีกลับเสื่อมไป นั่นเอง นี่แหละคือธรรมะข้อเดียวถ้าเราทำได้ นะถ้าทำถูกทำ ถูกข้อเราก็ได้ความเจริญของกุศลธรรม แล้วก็ทำให้อกุศลธรรมมันเสื่อมหายไป เช่นเดียวกันถ้าปฏิบัติผิดข้อผิดแบบ กุศลธรรมที่มี ก็เสื่อมลง อกุศลธรรมผันเจริญขึ้น นะ นี่แหละก็ให้พวกเรานะพิจารณาให้ดีว่าเราเอง ธรรมะข้อเดียวที่จะช่วยให้เรา ได้ความเจริญของกุศลธรรมเราทำได้ ดีหรือยังตั้งแต่หยัง มีหยังแน่ ความไม่ประมาท สองอีหยังอีก การปรารภความเพียร สามอะไรอีก ความมีสัมปชัญญะคือการรู้สึกตัว สามข้อนี้เราทำเพียงแค่ข้อเดียว อาจจะเป็นผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อาจจะเป็นผู้กระทำความเพียร อาจจะเป็นผู้มีสัมปชัญญะอย่างใดอย่าง เพียงเท่านี้ก็ พอที่จะเป็นเหตุให้เราได้ ถึงความเจริญแห่งกุศลธรรมเป็นที่เรียบร้อย นี่แล้ว จึงเป็นเหตุให้พระสูตรเมื่อวานพระผู้มีพระภาคก็กล่าวอยู่ เมื่อเข้าใจธรรมะที่พระองค์แสดงสักบทเดียว ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นตลอดกาลนาน คือกันเนี่ยในบรรดาสามข้อนี่ เลือกเอามาแค่ข้อเดียว ก็พอได้ นะที่จะทำให้เราได้รับประโยชน์และความสุข ไปตลอดเช่นเดียวกัน เพราะเมื่ออกุศลธรรมเสื่อมกุศลธรรมเจริญ นะสิ่งที่รอคอยเราอยู่ มันก็คือความสุขนั่นเองมันคือความเจริญ ก้าวหน้าในชีวิตนั่นเอง อย่าลืมเด้อ ถ้าใครนะ หลงหลงลืมลืมใจลอย นะ ความไม่มีสัมปชัญญะ ก็เกิดขึ้นกับเรา นี่ละเป็นเหตุให้กุศลธรรมมันหายได้ ส่วนอกุศลธรรมคือธรรมฝ่ายบ่ดีมันเกิดขึ้น ดังนั้นต้องกลับมาฝึกฝนตัวเองให้ดี เพื่อที่เราจะ ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ในโอกาสข้างหน้าต่อไป